สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ ช่วงเย็นวันนี้ค่ะกับ Harley-Davidson Fat Boy นะ คันนี้ค่ะ ติดตั้งนำมารถมาติดตั้งชุดไฟสปอร์ตไลท์ตัว100 วัตต์ค่ะ จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ฮาร์เลย์เนี่ยเขาก็จะมี crash bar อะไรมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พี่ขวัญเลือกตำแหน่งให้เป็นตำแหน่งนี้นะ ติดตั้งเป็นตำแหน่งลักษณะแบบนี้เลย สเต็ปไฟทำได้เหมือนคันอื่น มีสีขาว มีสีเหลือง แล้วที่สำคัญค่ะ เราแยกสวิตช์พาร์คไฟนะคะ นี่นะคะเล่าให้เขาฟัง
แยกสวิตช์พักไฟนะครับผมฮะไม่ยุ่งกับตัวรถเลยนะครับผมครับก็คืออันนี้จะเป็นสวิตช์ที่แยกขาวแยกเหลืองนะแล้วพักไฟในตัวนี้เลยนี่นี่ครับนี่ครับมาดูข้างหลังเลยป่ะนี่โอเคพักไฟที่ปุ่มนี้เลยนะเห็นไหมนี่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค ไม่ยุ่งกับตัวรถเลยนะครับไม่มีปลอกสายไฟไม่มีอะไรเลยนะครับผมครับ
ค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ยุ่งกับเขาเลย
โอเค
เราแยกเลยต่างหาก
ใช่
ก็จะมีสวิตช์นี่ อันนี้เปิดปิด สีขาว ตรงกลางปิด สีเหลือง แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าอยากพาไฟสูงก็
นี่พักไฟตัวนี้ปุ่มนี้
นี่ปุ่มนี้เลย
ปุ่มพิเศษปุ่มพิเศษนะครับ
แยกเลยนะ
การเก็บสายไฟนะก็คือถ้าเป็นฮาร์เลย์หรือรถคลาสสิกเนี่ยนะจะไม่ใช้ท่องูนะจะเป็นการพันสายไฟด้วยผ้าเทปกันไฟนะครับผมซึ่งนี่ดูเลยครับผมครับงานก็จะมาเนียนๆดิบๆแบบนี้นะครับผมครับนี่ครับเนียนๆดิบๆแบบนี้เลยโอเคแล้วก็ดูเลยครับไม่มีสายไฟหาแทบไม่เจอเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่นะคะเนียนมากๆ
โอเคมีฟิวส์มีรีเลย์ครบวงจรของการเดินระบบไฟนะ
ก็คือเราจะให้เจ้าของรถนี่แหละเขาดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะออกมารีวิวต่างๆนานาแต่ละคันน่ะก็คือการเดินงานการเดินสายไฟเนี่ยตัวรถเจ้าของเองเนี่ยจะต้องดูงานเรียบร้อยก่อนนะคะ
ใช่ โอเค
อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะกับ Harley-Davidson Fat Boy คันนี้นะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันด้านนอกพี่ขวัญบอกให้รีวิวด้านในก่อนให้เห็นชัดเจนนะคะตั้งไฟได้แล้วแหละประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราออกไปตั้งไฟกันเอาละค่ะมาสักครู่นี้นะคะ
ปับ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 
เรารีวิวการเก็บงานการเดินสายไฟการติดตั้งนะคะ ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้พี่ขวัญมาตั้งไฟด้านนอกก็คือให้ช่วงเวลาเนี่ยคือพี่เขาไม่รีบเนาะก็สามารถใช้ช่วงเวลานี้ได้อยู่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่รีบนั่งรอให้มืดหน่อยก็จะสามารถตั้งไฟให้ไปได้เลยนะคะ อันนี้ตัว100 วัตต์นะ ให้พี่ขวัญทำการตั้งไฟก่อนนะคะ อันนี้นะคะ เต็มลำเลย กำลังปรับเปลี่ยนกันอยู่สักครู่หนึ่ง เอาละพี่ขวัญทำการตั้งไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ลำแสงของตัว100 วัตต์ดูความเส้น cut off ตรงมากนะ สเต็ปไฟเนี่ยจะทำได้หมดเลยมี 3 ลำแสงในหลอดเดียว มีสีขาวสีเหลืองแล้วมีสวิตช์แยกที่พี่ขวัญบอกว่าเป็นกดตัวพาร์คไฟสูงขอทางนะเนี่ยใช้เวลาเดินทางเวลากลับรถหรือมีแบบว่า รถเบียดมารถสวนมาหรือรถตัดหน้าที่ช่วงกลับรถหรืออะไรเงี้ยต่างจังหวัดเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะกับสเต็ปนี้นะเอาละค่ะลูกค้าท่านใดสนใจค่ะอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ค่ะมั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลย ติดตั้งได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ